สบายดีสบายดีชาวสวน Ounavong Farm มื้อนี้เฮาพาทีมงาน Ounavong Farm มาเก็บบักฮุ่งเนาะแล้วก็เก็บผักมีซี่สอม ไปพุ่นเก็บบักฮุ่งสุก อันนี้เจ้าของฟาร์มเนาะเพิ่นมาเก็บบักฮุ่ง
ซีอีโอเฮาเนาะตัวนี้
มาเก็บบักฮุ่งอยู่สวน ไปลองมึงดูลองเก็บบักฮุ่งดู
มาไวๆบักฮุ่งนี่เอาไหมเอาบักก้าไหมเอามันมาน้ำเห็นหยังฮะ
เอาไปฝากไว้
ฮะนี่ไงวะ
เอาตัวไหนอะไรจะเป็นตีต้นซาดมึงเด้
เด็ดบักฮุ่งฮะ
ตัวไหนล่ะ ตัวนี้นี่วะ
เอา
แม่นปีหน้ามาปีหน้ามา
จับดีๆเอาก็ได้ตัวเออ
ว้าว หน่วยบักใหญ่ฮะ
เดหลุดแล้ว
หลุดแล้ว
ป้าสิวมาเก็บบักฮุ่ง
โตขึ้น เอาอ้วนมันเนาะ เอา
หน่วยใหญ่ป้ามันหน่วยละสองโลพุทธบอก
หน่วยบักไง
เซลส่งดูป้าดใหญ่แท้ใหญ่วะ
ไป
อันนี้บ่แม่นบักฮุ่งฮอลแลนด์เนาะนี่ อันนี้เป็นบักฮุ่งยาวคนพากันมาเก็บผัก
เอ้ยมาคงอย่าง
มันเต็มถุงไว้นี่
เกือบเต็ม
เกือบเป็น
อุ้ยตัวนั้นตัวนั้นซอดแล้ว
ตัวไหน
คุณเห็นบ่ฮอลแลนด์
สุกสองหน่วยแล้ว มันสุก
บอกว่ามันซอดเด้
บ่อยากฮู้หยังเนาะปานเนาะช่วงนี้
อุ้ยขนาด ขนาดบักพร้าวก็ยังสุกนะจะว่าอย่าง
สมควรและเด้อสมควรและเด้อ
ป่าจนอึ้งเลย
ฮะ
ป่าจนอึ้งเลยป่าเราเขา
เออแม่นครูอาเออครูอาแล้ว <laughs> ครูบาครูบาจนอึ้งว่าบอกว่าเอาสุก
แซ่บนี่นี่
อ่า
เอาใส่มาเพื่อให้ซีอีโอเก็บ
ฮะ เอ้าซีโอยางยางมาหลายก็เก็บเอง
ใจฮ้อน
วันนี้ต้องได้ไปป้าให้มันสุกก่อนนี่จะไหนก็สิได้
นี่มันมาแล้วเขากำลังสีเรา
ได้จากหน่วยเราได้สามหน่วยแล้ว
สามหน่วยให้เอเอลี่หน่วยหนึ่งไปเอาไปข้างใน
นางสิวไม่แห้งกร้านเลยนะ
ไปพูดเลยมันสิมีตัวสุกอยู่
ไป เฮ้ยไปเบิ่งอีกเบื้องนึง
ของเจ้ามันเป็นงูค่อยนี่เด้ดิ
ยางออกก่อนไหมของเจ้านะ
ตอนมันละมั้งมื้อนี้ฮ้อน
เขาได้นอนสวนแบบ
อ๋อใส่ได้ เนี่ย
แบบ
แบบ
ที่
จำเป็น
จำเป็น
เออ
ได้นอนส่วนแบบจำเป็น
แล้วมีกล้อง เรากำนันหาเสียง
เรากำเนิดหาเสียงป้าแต่นางนะ
สองหน่วยพูดต้นเนอมันก็สุกสอง
แม่นแม่น
ไม่ได้กลับไปกลับมา
โอ๊ยมันพันในสุกคักตี้นี่โอ้มันหาคนชอบพี่ป้าเอามาเนาะ
โดย
ให้มันสุกก่อนบ่ไปมามาเอาไปลองดูก่อน
พูนต้นน้อยๆพูน
เหลืองแล้ว
คุณอาตัวเหลือง
เออเหลืองเหลืองเหลืองเลย
ได้ คิดว่าสิย่างมาซอยสนแล้วคุณโกแล้วค่อยขึ้นมา
บอ
ได้มาคุณเจ้าเนี่ยมีเป็นนะ
โอ้ตาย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 นี่อย่างก่อนนี่ก็จะห้อยอย่างก่อนส่วนปานประดับเพื่อน
ส่วนป่านประดับ
แมนส่วนปัดประดับ
เปลี่ยนชื่อแล้ว
โมเมนคอกระต่ายแล้ว ส่วนปานประดับ
เออคือกันยังมัน
สมพอหกคือกับอันนั้นเลยเนี่ย
โอ้ย
เขาคือเจ้าของสวนใช่ไหม
ว้าว
หกหกคือกับใส่ยาเลย
ต้นทุเรียนไก่ทุกต้นเป็นพัน นี่สวนต้นทุเรียนเนาะ คือว่าปลูกแค่คือว่าปลูก
ที่คนบ่มีหน่วยสุดแล้วอ่ะ
เด้ สุกแท
คือว่าเขาจะบ่อนได้อันนั้นเนาะ
้ ออกมา ดึกเอาเลยอะดึกเอาจะได้ถึงแล้วเนี่ย
เออ แล้วพอบอกจุ๊บเอาคันไดมาให้ก่อน
อันนี้ตัวกล้อง
หน่วยนี้บ่ทันเอาเธอเด้อ
ว้า
หน่วยนี้บ่ฟ้าเอาเธอให้มันสุกก่อน สุก
ตัวนี้พอดีแซ่บ
อุ้ยไปป้ากินเลย ไป
ใช้ตัวดีๆมึงดู
เอามันมีหน่วยใหญ่ๆ
อืม ใช่ปะ สุกแท้สุกว่า
อยากกิน มวยนะว่าแซ่บแซ่บบ้านว่ะ เอาไปงานโค้งลงไป
ต้องย่างเองบอก อ๋อ
อ้าหน่วยนี้แฮง
แถวนี้แถวนี้มันคืออะไรนะ
คักเลย
ใช่ปะ อู้จนได้เรียวไม่อย่างก้นมันคือเป็นแบบนั้นใช่ไหม
มันบ่สมบูรณ์
มันไม่สมบูรณ์
อยู่ไหนเห็นบ่มีปะ มันมีหน่วยสุกอะไรเนี่ย เนี่ยเข้าไปเบิ่งอยู่ในคนเด้อ เนี่ยเฮามายามใดเฮาก็มาแต่ยามแลงแล้วเฮาเลยบ่ได้เข้ามาในจ้ะ
แม่นเขามามาฮอแต้นนั้น
อ้าต้นมะคุงต้นนั้นก็สะอ่อนสะอ่อนต้น
มันจะเข้าไปได้บ่ล่ะ
นั่นแหละ
มึงดูดิทางบกคุก ไอ้นี่ต้นมันว่ะ
แม่น
มันกินได้บ่ล่ะ
มันต้นมันสับปะหลัง
มันต้นมันสำปะหลังเขาลองขุดหัว เอาไปหนีบมันนะให้น้ำหวานกิน
แม่น
อันนี้ต้นมันนะ
โอ้โหนะเห็นบ่
ต้นมันสำปะหลัง
ต้นนั้นนะ
เมื่อนั้นเขาย่างเบิ่งเกินมันซอดได้ล่ะ
ข้างหลัง ข้างหลังหญ้าหวานนะ
เขาลองย่างไปเบิ่งบอก
ลงไปนี่หรอ ได้ปะ
ลอง
น่าจะได้อยู่ตุ๊บ ปึ๊บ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 
เขาสิย่างลัดไปเบิ่งเนาะเพราะว่าต้นบกฮุ่งอยู่หันมีแต่ต้นดุก
นี่ได้มาดุก เดี๋ยวได้อยู่
ๆนี่ อันนี้เป็นต้นอยู่ไกลๆยังบ่ซอดอ่ะ
อ๋อบ่ทันได้ซอดเด้อ มันบ่มีเงินซอด
ฮ้อนเนาะ
ฮ้อน
มื้อนี้ฮ้อนฮ้อน มาใส่กระตา
โอ้ย
ว้าว กระตาจะสิลุกก็ละ
ก้นกระตาก็โล
ไป เขาจะไปซอกทางข้างหน้าอีกเนาะว่ามันที่มีอีกบ่ มันซ้ำบนแล้วที่บ่หอมปลอมมานะ
บ่ก็ค่อยนะป่นกบเนาะ
พ่นกบอ่ะ
นี่ ขั่วอันนี้พร้อม
โอ้ยเดี๋ยวตัวเดียวฮะ
ตัวเดียวก็เอาไป
ตัวเดียวเขาทอดเอาสามสิบมื้อก็ได้สามสิบตัวเนาะ
เดือนหนึ่งได้กินสามสิบตัว
อืม กินมื้อละตัว
เขาค้นทำหัวหมาแต่ว่าตั๊กแตนตัวเดียว
แม่น
เออ กินแบบประหยัด เฮ้ยสกายกันเด้อ มาเก็บบักหุ่งนำ
เนาะ แล้วมาบอกไอ้หมุนว่าคอยขี่รถผ่านบ้านบ่เคย
อันนั้น
เมื่อบักหุ่งการกำปลูกเนี่ย
ต้นนี้ต้นนี้มันต้องได้เอาขั้นใดออกมา
มันฮอดพอแม่
อ่าต้องได้เอาคันไดมาปีนเอาได้เนี่ย นี่กำลังซีซอด ว่าเด็กกระกระแตนบักอะไร <laughs> ตะกระแตนนะ
ปกติมันนี่บอลต้องมีอันนั้นมานำบ่แม่นบ่ปกติ
เออต้องมีกระปุกมานำนะ
ดูรถท้องฟ้าเอามาแล้วสะพัดเออ
คุณดูเทิงคุณเทิง
อู้หลายเลยอมอน
อู้ตายสองตัวคุณเราบ่จับได้นี่
แม่น
เอามามันไปแล้ว
เพราะว่ามันหักกันอยู่
มันหากันอยู่เด้ทางเทิงนะเด้ทางเทิงนะเด้ยังบ่ทันมีปีก
หวานเนาะแต่เต็ม
นี่นะอู้หากเคยเห็นเดือการตะกะแตนมือเวน
บริการนะ
จับ
มาจับ
เอาแม่นี่นะตัวยังบ่ทันมีปีก
ไม่ห่างมาจาก
นี่ เออเอานั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละเอ้ามันคือดีดใด
ค่อยจับค่อยจับให้กันแต่ค่อยต้องมีเซิงหน่อยนึง
มันบ่มี
มันหมักลี้อยู่ข้างหลังนะ
มันมีขา
มันมักลีอยู่กอง
เออ เอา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 
โอ้ยลุง หนุ่ยจะเป็นคือเจ้าต้นนี้นะ
ย่างไปดี
โคตรโคตรคือกันซะ
ทรงบ่สดใสเนาะ
เออ เขาสิไปเสร็จต่อ
ไปเบิ่งไข่นกอีโม
ไปใครเบิ้งใครเบิ้ง
คุงการกรรมนี่นะอีกหน่วยหนึ่งบนมี
ไม่อย่างก็
อยู่ใส่
หน่วยเดียวได้หน่วยขี้ไล่หน่วยงานบ่เห็น
มันลุน
เออเราเฮ็ดเวียกกัน
ก็บ่เห็น
แล้วมันเป็นกำกำบ่
นี่ แม่มีหลักฐานแม่คูณส่งให้เขาได้แต่หน่วยนี้หน่วยนี้บ่ได้
เออเดี๋ยวจะหน่วยขี้ไล่
เออเออ
อืม
จากบ้างหั่นน่ะ
มีคนขโมยกิน
ไข่เนาะ
ไข่เนาะ
ใครเอ่ย
ไข่เนาะ
เฮ้ยยังบ่ทันได้กินมะคุ้งพอบ้า มาวันนี้ค่ะมาเบิ่งไข่นกอีโม
มันดูมัน
ว่ามันแตกกะบ่เมื่อนั้นมันแตกอะนะมันได้เอาลูกมันออกมานอกบ่ก่อน
บ่แต่เราเอื้องมมาฟ้าพี่เรามาเจอเอื้อกระตื่นเอื้อกระทบมือไว้เนี่ย
แม่นว่ะ
มันนั่นแบบแลนมาเบิ่งนะเออ
มันบ่คือตัวแรกเนาะตัวแรกให้มานั้นได้นะ
ยังบ่
แม่นี่ไปเบิ่งไหมไข่มันนะฟังแบบ อู้กันยักเข้าไปใกล้ๆนี่ก็ได้
มันบ่ลุกว่ะ
บ่มันหมูก
หมกลงตั้มกันก่อนเป็นจังได๋ก็อีหายากแท้
โอ้เด้ๆๆโอ้ดำๆเนาะ บ่อยากกวนมันหลาย แต่มันเบิ่งตัวผู้ด้วยไป
บ่แม่นหยังบ่แม่นบ่อยากอันบ่อยากกวนมันหลายยันระแวงตัวผู้มันสิแล่นมา
แม่ว่ามันมาแล้วมัน
โอ้ยมันเล่นไล่เลยเด้
เอบี้มาพี่มันบ่ได้แล่นนะมันย่างมาค่อยๆหาเฮามันมันสิฮอดเฮาพี่มันแล่นโดด เบิดสองตีนเลยใช่น้อง ทั้งหัวกับสิซับเข้าไปนะแล่นขึ้นรถน้ำกับบ่ทัน
ผมมันบ่กูดเนาะตัวนี้เนาะ มาบัดนี้เฮามาเอาบักพร้าวสุก
เอาอีกละ
วิธีการ
ข้าวสุกเขียว
เอ้าคือบิดได้
เอามันสุก ในของเราสุก
บอกเลยว่าเว้าผิด
บ่มีไผพาขี่รถร้อนเนาะ
เว้าผิดเทื่อเดียว คุณน่ะ
ระวังรถไหล
รถไหลรถไหลรถไหล
รถได้รถได้
รถไฟฟ้า
รถได้
ป้าได้ส่งหน่อยมะพร้าวสุกนะอันนี้บ่แม่นอย่างใดตัวกวางมันนี่นะ
กวางซิด
ตัวกวางมันมันเอาเข่ามันเถื่อ
ไปข้างหน้าก็มี
มันคั้นเข่า
นั่งไอวอน
ป้าดมันแตกดอกออกมากระไหล อ้าวเป็นตาสะอ่อนเว้ยแซงอันต้นนี้นะ
บาเบียหรือคาเฟ่
ต้นนี้บ่บานได้เนาะต้องเป็นต้นนี้
อันนี้แบบ
อุ้ยต้นนี้ดกกว่า
จุ่มแล้ว ดกแท้ดกว่าตัวนี้นะ
เนาะ
แหงดกดกจริงๆเด้อ
<laughs>
อันนี้มันแซงนี่ก็เป็นตา
อันลูกค้ามาถามอยู่ได้ว่าอันบักพร้าวยวนอยู่สวนเขาก็มีขายวะ บ่บิดขายวะเขาจะวะ
เองนะเขาปิดไปไม่เห็นเลย
เฮ้ยตัวนี้ เฮ้ยคืออันนี้ ตัวนี้ฮันบอลนะนะ ตัวนี้น่าจะบ่ปิดละนี่ เห็นว่าตัวโตมันมาจับเกสรให้ อืม มึง อันนี้มันเป็นดอกพร้าวอ่ะ นี่ เห็นบ่ นี่นี่นี่ทุกคนว่ามันเป็นดอกพร้าวอ่ะ มันคือเป็นจุดจังสัน มึงตัวนี้ ตัวนี้ก็เริ่มติดดอกแล้ว หมากนี่ได้แล้วติบ่ เนี่ย ยังไม่ได้ป่ะ อันนี้ อันนี้คือเครือแห้งหมดละ ได้จากหน่วยบักพร้าวเขาน่ะ ได้แต่สองหน่วยเห็นป่ะ เอาอย่าลืมกันแม่
ได้เลย
ฮ่า แสงนี่
ป้ามามาก็ลืมเลย
ป้าแสงนี่นะ
เออมามาก็ว่า
นี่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 
ตอนอยู่นี่แหละแต่ว่า อันนี้เอาอะไรนะ
มาวันนี้เรามาซอกเอาแหนงหน่อไม้ ไปเฮ็ดแกงเนาะเพราะว่าหน่อไม้ยามนี้อึด
เอาไป จุ่มกิน
ตำแจ่วอ่ะ
เออ
ตำแจ่วกะปิ นี่ชอบเก็บแหนงอันนี้แหนงน้อยๆนี่ก็ได้เลยนะ
ได้
โอ้อยู่เถิงวน เนาะ
เจ้าให้ข้อยอยู่เทิงเจ้าก็เบิ่งขาข้อยแหน่
ฮะ
<laughs> เห็นมั้ย ป้า ตึงดีเนาะ วิคันหักทีได้น้อยได้หัน
เออแม่นสถานเป็นแม่
ครูกูจะใส่แนวครูกูจะใส่มันว่าเนี่ย
เอาไปยังเคยว่าจังซั่น
จักแล้ว สุดท้ายก็จะพระเอ็ด ครูกูจะใส่มันว่าเนี่ยสี่สายสี่หัว เอา
แมงมา
โอ้ย มันหลายคนดูได้มาอยู่เนี่ย มากัดเอาเหี้ย
ใส่มีอีกอยู่วะ
ไม่มีแล้ว
เอาของชีนี่ก็เถิดได้มีจะได้จาก <laughs> จะจะสาม มันมีอยู่แต่ว่ามันอยู่เทิงคุณไว้มันสูง มันต้องได้ไปเอาเกี้ยวอย่างมาเกาะเอาดีๆ นี่แหน่งนั่นน่ะ ตุ้ยดีขนาด นี่ บ่ถึง สูงโพด ไป ได้จากนอได้จากแหน่ง
สี่เนี่ย ให้จังไหนสิกิน
โอ้ยตัวนี้พี่ สิได้กินนำตัวนี้พี่
อันนี้อิ่มอยู่ตีบอกซัมนี่น่ะ นี่นะ
อันนี้ อิ่มอยู่จีบ่
น่าจะอิ่มอยู่
น่าจะอิ่มอยู่
ข้าวก็ไม่เคยกิน
ไปไปออก
ไป
เออแมนอยู่ทาง
มาบัดนี้เรามาเก็บหยัง
เก็บผักกาดสอง
เก็บผักกาดซ้อมอยู่นานผักเนาะ อันนี้มันอยู่เฮือนผักเฮา
อู้อันนี้ก็งามเนาะ
หอมบัว
ผักบุ้งเขาเนาะจะมาสวดจริง
โอ้ผักบงแพงเด้อช่วงนี้นะ
อันอันนี้มักเล่นหมา
แม่นแม่นแม่น
คือผักอันนั้นเนาะนี่ก่อน
ผักหุ่ม
ผักอันน่ะ ผักเสียนในตู้
ผักหุ่ม
โอ้โห
คือคือเบียร์บักเล่น เบียร์บักเล่นอย่างนี้
ผมมันนั่นนะซุปผักแซ่บเด้
เอาบอสสิเก็บให้นี่พอดีกินนี่นะ
ผักหยัง
อันนี้ สิเก็บให้คนเดียว
ป้างามแท้คุณดาหอมปลอมตัวนี้นะงามงามเบบี้ หอมปลอมตัวนี้บักงามเลย ตัวนี้งามก้น อ้าบัดนี้ผักกาดขาวอุ้ยมีครบเด้อ
ก่อนข่าวพอสักสองสามต้น
ลงขั้นได
โอ้ผักกาดขาวก็งาม
ป้าลำบักเยอะ
รู้มีคนจะเข้ามา เอาเบิ่งฟังคุณอาซอดออกไหมนะ
ใส่ป้า
อันนี้
งามงาม ผักบักสีสวย
ผักปลอดสาร
อุ้ยตัวนี้ มีตัวเอียง
อันนี้เนี่ยไปอีกกล่องกู
ตัวอันนั้น ตัวยันกิน
น่าสิบฟุบลงเนาะ
กินดิบก็แซ่บเลยนี่นะบ่ได้บ่ได้ฮดยาตัวบางคน
ธรรมชาติ
บ่ได้ฮดบ่ได้ฮดยานี่กินดิบก็ได้อยู่กล้ากินดิบอยู่คันไปฮดยาเมื่อนั้นไปกินอยู่เฮือนบุญกับเจ้า คิ้วคือสิเป็นเขาเจ้าเอาแฟบหดเอาขนาด
แม่นเหรอ
สุกเด้
เอาแฟบโหดเชื่อส่วนหลายเขาจะเอาเต้าฮอร์โมนตัวเอาฮอร์โมนไข้
เออซีเมนต์ที่บอก โอ้ คิวนึกว่าไม่นั่นนะ
นี่กินจุ่มๆเลย
นึกว่าไม่นั่นนั้น
เว้ยอันนี้มีอย่างพักอย่างกระซอมคือกัน โอ้กระซอมคือกัน
กำลัง
อันนึกว่ามันเป็นน้ำหน้าปลาป่า มาเรียกเรากินไปกินมาเขาเจ้าบ้าน
อันนี้กันแม่
อุ้ยอวบดีขนาด อันนี้หักเลย ยับลงอีก
นี่นี่ตัวนี้
เอาอวบหัน
นี่ไง
โซโซ
คนหักกินกินเป็นบ่บ่เป็น
อันนี้อันอันนี้อย่ามา
เอาเบิดเลยว่ะ
เอาตัวเป็นดอก
ตัวเป็นดอกหันเอาออกเลย มันจะแก่แล้ว
เนี่ยสนิทกันได้นี่
ได้เก็บอีกเลยนี่ เฮาเฮาเด็ดแบบนี้ฮันได้กินบักหลายเทื่อ
มันแตก
แตกเด้
มันแตกขึ้นอีก
เก็บไปฝากแม่ตัวไปยัง
เอาไปวัดกับบัดนี้
สะอด ซัดฟิว
ขัวไปวัด
จะเลยแล้วอันนั้นได้
ขึ้นหาเมตูแม่นขึ้นหาวัด
จบครบจริง
โอ้ยออสการ์ก็มาเก็บอ่ะ ปันตึกตื่น อันนี้พักอย่างพักแคววะ
อันนี้ก็ได้ วะ
เอาได้แท้
คนจับบ่ได้ข้อสินาฟุบ
ป้าบุรพาวะฮัน ป้าดงาม
เสร็จค่อยลด
เบิ่งงามๆเลยให้คิดฮอตจุ่มเด
บัวละพาเอามันแนบอีกไหมบัวละพานี่
เฮ็ดเฟอร์เนาะเดทอยู่นั่นนั่นก็แม่น หน้าทางข้างก็แม่น อันนี้หอมปลอมเอาหอมปลอมตัวนี้มันเป็นอย่าง
แมน
เออ
หอมปลอม
อหย่างก็ซนาลี่
โอ้อันนี้ฉันตั้งโอนี่นี่นะ
แมนตั้งโอ
ตั้งโอนี่มันมันเป็นลูกนก
ดอกใบมันประกับงามตัวนี้ อันนี้ก็ประกับงาม
ทางข้างหันละแม่นั่น มักแตงญี่ปุ่นต่อไปหันละแม่นั่นมักลิ้นราชินี เริ่มออกดอกแล้วทุกคน สะอ่อนดิ
ไปรีปากเซ่ไปเห็นสวนพักที่ปากเซ่นะอู้อยากยกมาตั้งไว้นี่เด้
งามว่ะ
ไปเห็นสวนสลัดนะอยากกินอันสิดาดพันขนาดนั้น
จ้า เดี๋ยวเดี๋ยวสลัดเฮาอยู่นี่ก็มี
ตรงนี้น่าจะ
ลงเอาไปเลย จะไม่นานนี้ก็ได้เก็บเลย ผักบงผักบงนี่ของเฮาใหญ่บ่ทันเนาะ สะอ่อนแต่นั้น เขาสะอ่อนแต่หอมปลอมนะ หอมปลอมงาม
เรื่องพิงๆเนาะ
อืมต้นก็บอกใหญ่
จะไปเห็ดสุปกันอลี่มาสิแม่แม่แม่เมื่อหน้าเห็ดสุปกินปะ แต่ โดนยังไม่ได้กินปะเนี่ย
มันจะเปื่อยจะซื้อมา
เฮ้ยหล่อน
เอาพากันเก็บผักหยัง
ยังวะ
บ่พากันเก็บผักหยัง
เก็บผักขม หอมหนามวะเออคุณ
เออ
มีแต่หอมหนามวะ
หนาม
กะบ่
ยังในอ่อนๆนี่เอาตัวมันอ่อนๆนี่เอามันแซ่บ
อืม
ได้น้ำ
อืมผักหอมหนาม
มันหอม
อะ อู้เจ็บแท้เด้อ
อันนี้เด้เก็บไปเมื่อ
หอมน้ำก็เจ็บ
ฮะ
หอมป้อมหอมแป้ม
ของเราบ่ได้ปลูกว่าอันบักหอมบ่มีน้ำอะนะ
นั่นแหละ
เออของเฮานี่ไว้กุ้มหลายมือได้มันบ่เน่า
โอ้เจ็บ
ของแม่ตู้ซื้อมากันซื้อน้ำอันแม่ตู้นั้นปลูกอยู่บ้านนั่นแหละบ่ได้ซื้ออยู่ตลาด
โอ้
ก็ดนมือเลยได้เนาะลีเนาะเอากระบอนั้นบ่เปื่อย
โอ้ยเอาไหม
เสียดายเนาะเขาไปเก็บหอมป้อมนานนั้น อู้สวนผักเพิ่นตะสะอ่อนดิ
เอาก็เดี๋ยวนี้
เอาบัดนี้เฮาสิพาแอนนี่มาเลาะเบิ่ง สวนผักเฮา แม่ครัวนี่ผักอย่างนี้ นี่
นี่ว่าบักแตง
อันนี้บักแตงแตงญี่ปุ่น
แตงญี่ปุ่นและสามต้นนะ
หนึ่งสองสาม
อุ้ยนี่มันออกดอกแล้วนี่เนี่ย เห็นบ่มันออกดอกแบบนี้จักหน่อยก็ได้เก็บหมากแล้ว
มักเล่นน่ะเนาะ
แม่นเล่นละสินี แถวนี้แม่นบักเล่นเนี่ยสองนานนี่
สองนั้นนี่
เออแม่นบักเล่น
นั่นน่ะนั่นเด้
นานนี้แม่นบักโม
โอ้ มีบักโมด้วยกะ
จะถ้ากินบักโมกันเลยแล้วค่อยเมื่อ
บ่ <laughs> แล้วก็ให้ค่อยเมื่อ
<laughs> เออ
แล้วเราจะเบิ่งต้นบักโมก่อน <laughs> มันได้ส่ำใดแล้ว เราเบิ่ง
<laughs> อีกสองเดือน อีกสองเดือนได้กิน
นี่
นี่บักโมเขาปลูกมื้อนั้นได้ส่ำนี้แล้วนี่
แม่ช่วยให้ให้มันใหญ่
อืมเฮาสิปลูกแบบโตเครือเห็นบ่นี่เฮาโตเสือกขึ้นไปเลย จะบ่ได้ปลูกรากดินคือตอนนั้นนะ ตอนนั้นเฮาไปเลาะเก็บหา
ปลูกรากดินแล้วมันอันนั้น
มันเปลืองพื้นที่บ่คือเฮาปลูกแบบนี้
อืม
หน้านี้แม่สิปลูกหยังนี่ สิปลูกบักเล่นซะอีกว่ะ
ให้คนเบิ่ง <laughs> ให้คนเบิ่งคอมเมนต์ว่าพูดอย่างดี
อืม นี่ โอ้เครือมันล่มแล้วเด้นี่เบิ่งคันเวลาเขาปลูกลงดินน่ะมันจะเครือล่มแบบนี้เลย เห็นมันจะลงหากไปจังซี่เลย แต่ว่าให้มันยาวอีกจักหน่อยแล้วเราก็มัดเชือกขึ้นเทิงเลยบัดนั้น
มันเลื้อยขึ้นไป
อืม จะเมื่อจะท่าเบิ่งอยู่ YouTube เด้อ
ได้
นี่โอ้ กระต่ายน่ะมากัดเบี้ยบักเล่นโอ้จะเอามาปลูกแทนเด้อแม่เด้อ นี่ออกดอกหมดแล้วนี่ จักหน่อยก็ได้กินเนี่ย อ้าววันนี้เขาได้ผักบักกะลาเดี๋ยวนี้ผักกาดซ้อมนะทุกคน อันนี้ไปเฮ็ดลวกเด้อลวกป่นกินกับป่น
ลวกซูตู้กิน
อ่ามื้อนี้เราก็ขอจบคลิปเพียงนี้ทุกคนฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเด้อ
บ๊ายบาย